ปรัชญาของความสำเร็จ หรือการใช้ชีวิตในโลกยุค New Normal ซึ่งเป็นวิถีชีวิตใหม่ ที่เราจะต้องใคร่ครวญและตกผลึกทางความคิด มีสติในการตัดสินใจอย่างสุขุมรอบคอบ มีความอ่อนโยนให้มากขึ้น มีความปราณีตและนุ่มนวลหรือสุขุม ลุ่มลึกในการตัดสินใจ ในการขับเคลื่อนชีวิต ในการบริหารงานชีวิต เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ลึกซึ้ง และที่สำคัญก็คือเราต้องเติมฟืนเพื่อจุดไฟ ให้กับชีวิตของเราได้ลุกโชนขึ้น มันคือความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับชีวิตที่เหนือกว่า ชีวิตในโลกใหม่ ที่เราจะต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง กระบวนการที่เราเรียกว่าการโค้ชหรือการวาร์ปจิต เป็นศิลปะของการปลดล็อกหรือถอดสมการชีวิต ที่เราทุกคนจะรู้สึกกับความสำเร็จหรือความลับของชีวิตได้อย่างง่ายดาย มันทำให้เราค้นพบสูตรลับสำคัญในการถอดรหัสลับของความสำเร็จ ซึ่งแน่นอนการวาร์ปจิตเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เป็นวิธีการทางจิตใต้สำนึกใหม่ ที่ทำให้เราสามารถที่จะจูนตัวเราเองกับความสำเร็จ หรือสิ่งที่เราปรารถนากับจักรวาล มันคือเคล็ดวิชาสุดยอดที่ทำให้เราสามารถค้นพบความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับชีวิตได้อย่างง่ายดาย